แย่แล้วเนี่ยตอนนี้คือทางมันไม่มี เอ้ย เรารอดเหรอวะพี่ <laughs> ผมหมุนได้เลยไหม
ครับต้องหมายถึง หมุนหมุนเพื่อความแน่นอนครับ
ข้างหน้านี่คือหน้าผาหินชัดๆอ่ะ
<laughs> เราต้องปีนพี่
มันไหวเหรอ
ลิฟต์นะครับ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่
อันนี้ปล่อยไหลเลยเหรอโอ้ยโอ้ย วันนี้ครับผมจะลงสนาม 4x4 ด้วยตัวของผมเองครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนาม Isuzu 4x4 Land ครับและด้านหลังของผมนะครับนี่คือ Isuzu V-Cross ตัวใหม่ครับซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสมรรถนะและช่วงล่างคือดีสุดๆแต่เพื่อนๆครับเราจะเชื่อได้ยังไงวันนี้ครับผมจะไปลงสนามเองกับ7สถานีที่มันเสียวสุดๆขับเองโดยมี instructor ครับนั่งอยู่ข้างๆแต่ทุกอย่างผมจะควบคุมรถเองจะเป็นยังไงเสียวแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน ดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าขับแล้วจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้อยู่กับ instructor น้องอาร์มนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็หลักๆนะครับในเวลาที่ขับ 4 wheel นะครับ
ครับ
ข้อแรกเลยคือยิ่งช้าเท่าไหร่เรายิ่งควบคุมรถง่ายเท่านั้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทดสอบนะครับน้องอาจจะขออนุญาตใช้เป็นเกียร์ manual นะครับปรับเป็นโหมด
ครับผม
manual แล้วใช้เกียร์1 เท่านั้น
โอ้ โอ้ย
นะครับ
ตื่นเต้น
แล้วก็ข้อที่2 นะครับก็คือเรื่องของการ
ครับ
control รถพยายามประคองพวงมาลัยไว้ 2 มือตลอดเวลา
ได้ครับ
แล้วที่สำคัญนะพี่นิ้วโป้งเนี่ยพยายามคาบไปตรงนี้ มันจะได้ไม่ตีมือเราแบบถ้าเกิดว่า
โอเค ปั๊บอย่างนี้นะ
ใช่ถูกต้องนี่ท่านี้หล่อเลย พร้อมแล้วลุยเลยครับพี่นะครับ
พร้อมแล้วนะครับที่หนึ่งนะครับเราจะขับให้ช้านะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
อย่างที่ ผมต้องเรียกว่าครูอาร์มเหรอ
เรียกน้องอาร์มก็ได้ครับ
เรียกน้องอาร์มอย่างที่น้องอาร์มบอกนะครับซึ่งน้องอาร์มเป็น instructor ที่มีประสบการณ์มาแล้วกี่ปีครับ
<laughs> ร่วมๆ10 ปีครับ
กว่า10 ปี
ครับ
ไม่เคยมีการประสบอุบัติเหตุ
อาจจะมีบ้างนะครับ
เดี๋ยวเบรกผมเบรกก่อนเลยนะ
<laughs> อยู่ในการ
ไม่มี
control นะครับ
มันอยู่ในการ control นะครับโอเค
ถูกต้องนะครับ
อันนี้โอ้ยเสียวอ่ะ
อันนี้คือลำลังคือสำคัญนะเป็นต้องบอกครับประคองพวงมาลัยสองมือตลอดใช่
อ๋อประคองพวงมาลัย อุ้ยแต่ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่ มันจะมองมาแล้วไม่เห็นเลยแล้วคันเร่งไม่ต้องเติมเลยลองให้รถมันไปด้วยรอบเดินเบาดูนะครับ เราจะได้รู้เลยว่าไอ้190
อ่าฮะ
แรงม้าของตัว vcross เราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะอันนี้
เบรกไม่ต้องแตะเลยพี่ปล่อยไปเลยใช่
ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเบรกเลย
เพราะว่าเดี๋ยวรถมันอยู่ในเกียร์หนึ่งอะครับ ตัวเครื่องเนี่ย
อุ้ยมันไปได้เองเลยเหรอ
ถูกพี่
เฮ้ย
รถพี่สองลองจังหวะที่ลงนะ พี่สองลองไม่ต้องเหยียบเบรกนะ
โอเค
แล้วเครื่องมันจะช่วยดึงไม่ต้องแตะเลยพี่ลองดูฝืนนิดนึงฝืนนิดนิดเป็นไง
เอ้ย
มันก็ไม่ได้ลงด้วยเร็วเหมือนที่เราตกใจ
อันนี้เรียกว่า engine brake หรือเปล่า
Engine Brake ใช่ครับเครื่องเกียร์มันจะช่วยกันดึงรถไว้
อ๋อ ทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่ง
ใช่ครับรถก็ไปของมันเองเรื่อยๆเลย
รถไปเองได้ และผมไม่ได้แตะเบรกแต่รถช่วยเบรกให้
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดตามปกติเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยเราจะต้อง
อาจจะไหลลงเร็วเราตกใจเรา
เราตกใจ อันนี้ผมต้องเลี้ยวได้ใช่ไหม
เลี้ยวได้เลี้ยวได้
<laughs> เขาบอกให้ตรงอย่างเดียวสถานีที่2ครับ
อันนี้ทิ่มหน้าทิ่มหลังคือมันจะเด้งหน้าเด้งหลังเลยนะครับตอนนี้พี่สองอยู่ในรถตำแหน่งที่ดีแล้วเวลาที่เราจะไปลุยสถานที่ต่างๆสำคัญคือการวางลายรถ
โอเค ครับ วางลายรถ
ใช่ว่าอยากให้รถไปในเส้นทางไหนให้กลางรถอะครับอยู่ระหว่างร่องพอดีคือตำแหน่งนี้ที่พี่สองมาเลย
ถูกต้องเลยหุยแล้วมันจะขูดใต้ท้องรถไหมอ่ะ
ใช่ถูกต้องเลย ไม่ขูดก็พี่เพราะรถเราช่วงล่างเรามีการออกแบบมาให้แบบ long span คือแบบ
ไอ้หูย
ระยะเขย่งเขาเรียกระยะเขย่งเนี่ยมันยืดเยอะขึ้น
มันขับไปได้อุ้ยข้างหลังมาแล้วผมต้องไปแล้ว
ครับไปได้เลยครับพี่
ไม่ใช่กันเล่น
ไม่ใช่กันเร่งเลย
และไม่เบรกเลย
ไม่เบรกเลยไปเรื่อยๆเลย
ไม่เบรกเลยเหรอ
ไม่ต้องเบรกต้องกั้นใจนิดนึงผ่านสองเนินแรกเดี๋ยวพี่จะชิน
อุ้ย
ครั้งแรกก็จะเสียวๆหน่อย
เอ้ย อุ้ยมันได้เหรอ
เนี่ยพี่
ผมต้องฝืนพวงมาลัยหน่อยไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตก
ใช่ครับพยายามให้โลโก้อีซูขนาน พยายามประคองไว้ให้พยายามดึงกลับนิดนึงครับพี่ให้โลโก้อีซูขนานขออนุญาตนะครับ
พยายาม ครับ
ประมาณนี้ครับพี่
อยู่ประมาณนี้นะ
เยี่ยมครับ ใช่ไม่ต้องเล่นพวงมาลัยมากเพราะล้อจังหวะที่ล้อลอยอะครับพวงมาลัยมันจะหมุนตามมุมล้ออยู่แล้ว
ให้โลโก้อีซูซุขนานคือตรงๆอะเหรอ
ใช่ครับขนานอย่างเงี้ยแนวนี้เลย
เฮ้ย <coughs> เรารอดเหรอวะพี่
เนินสุดท้ายแล้วพี่ถ้าสะโพกกระแทกก็แสดงว่าล้อหลังรอดแล้ว
เอ้ยเสียว
เรียบร้อยนะครับ
เสียวมาก อันนี้เราเลี้ยวเข้าท่อไหม
เดี๋ยวเข้าท่อเลยครับพี่ พี่สองจะลองความเอียงของรถได้สังเกตเห็นเส้นสีเหลืองไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าพี่สองอยากเอียงก็ใช้นะครับให้รถเอียงขึ้นจะซ้ายขวาก็ได้แต่ว่าไม่ให้เกินตรงเส้นสีเหลืองนะครับตรงหมายถึง
ผมหมุนได้เลยไหม
ขอบยางไม่เกินครับพี่ <laughs> หมุนก็ความแน่นอนครับ
<laughs> อันนี้นี่คือรถเก๋งเข้าไม่ได้
รถเก๋งอาจจะติดเพราะว่าช่วงล้อมันค่อนข้างแคบกว่า
อุ้ย เฮ้ยมันเข้าสบายมากเลยอุ้ยไม่ได้ผมต้องจับเอาไว้ดีถ้าเกิดอยากเอียงขึ้นก็เอียงนี้ได้
ใช่ครับพี่ ได้ครับเราก็ดูโอเคล้อถ้าล้อเราไม่เกินตรงขอบเหลืองก็แสดงว่ามัน
อุ้ย
สามารถไปได้
โอ้โห
นะครับเพราะรถเราเนี่ยจะรับความเอียงด้านข้างได้45องศานะครับเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ40ครับ
อ่าฮะ เอาเราไปทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวเราออกซ้ายครับเดี๋ยวเราไปลุยลำธารกันสักหน่อย
ไปลุยลำธารกันหน่อยนะ
คือเนี้ยเราเป็นการจำลองเหมือนว่าพี่สองขับไปลุยพวกลำธารจริงๆตามภูเขาเลย
แย่แล้วเนี่ยตอนนี้คือทางมันไม่มี
เดี๋ยวต้องลุยน้ำแล้วพี่
ใช่ไหม เราต้องลุยน้ำแล้วฐานนี้นี่โอ้โห ลงน้ำเลยเหรอ
ตอนนี้น้ำน่าจะประมาณครึ่งล้อนะครับ
โอ้โหน้ำท่วมไม่ต้องกลัว
รถ V-Cross เราเนี่ยถ้าเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยสามารถลุยน้ำได้นะครับ80เซนติเมตรเลย
80 เซนเลยเหรอ
ใช่เกือบเมตรพี่
โห
800มิลลิเมตร <laughs> โดยเครื่องไม่ดับไม่มีความเสียหายกับตัวรถเลยนะครับอันนี้แบบสเปคเดิมๆเลย
โดยเครื่องไม่ดับ โอ้โห โอ้โหเอาละทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าฐานนี้ซึ่งผมมองว่าไปไม่ได้แล้ว
มันกับ อันนี้ มันชื่อว่า
ไม่มีถนนแล้ว
ปีนไต่ม่านน้ำตก
ปีนไต่ม่านน้ำตกแต่ผมมองว่าเราไม่มีถนนไปแล้วเพราะข้างหน้านี่คือ
ก้อนหิน <laughs> เราต้องปีนพี่
หน้าผาหินชัดๆอ่ะ มันไหวเหรอ
ผมจะให้พี่ลองพี่สองลองด้วยแบบพี่สองเห็นเลขหนึ่งไหมครับ
เห็นครับ
แล้วเดี๋ยวเราเติมคันเร่งให้ประมาณสักหนึ่งกับไม่เกิน2ขีดก็คือ 1,400 รอบแค่นั้นพอเติมคันเร่งนิดเดียวพอไม่ต้องเติมเยอะลองดูว่ารถเราไปได้หรือเปล่า
มันสิ เอาจริงนะเพื่อนๆไม่ไหว
พี่ต้องลอง
มันน่ากลัวมากนะคือถ้าเกิดเป็นชีวิตปกติอ่ะมันคือไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมไม่ขึ้นนะพี่ผมอ้อม
ใช่ป่ะเราก็อ้อมเอา
<laughs> ลุย
ไป
สังเกตนะครับขออนุญาตนะครับ
ฮะ
ตรงนี้ถ้าล้อขนานปุ๊บนะครับแล้วพี่สองลองเติมคันเร่งนิดนึงครับนี่คือล้อเราตรงแล้วโอเคควบคุมรถได้แล้ว
อุ้ยไปได้เหรอ
เติมนิดนึงพี่เติมนิดเดียวพอเหมือน้ผมบอกไม่เกิน
โอ
1,400 รอบนิดเดียว
โอ้ยโอ้ย
ถ้าเราใช้รอบสูงเกินไปล้อมันจะกระชากสลิปนะครับ
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เห็นน้ำตกข้างหน้าพี่
โอ้ย
ตอนลงก็ไม่ต้องแตะเบรกเลยนะครับประคองพวงมาลัยอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอเบรกก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไปเลยพี่ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ต้องลุยตรงนี้
อันนี้ปล่อยไหลเลยเหรอ
ปล่อยไหลเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
engine brake มาทำงานเอง
ขอเซ็ตก่อนขอเซ็ตก่อนมองไม่เห็น
ครับปล่อยเบรกเลยครับ
โอ้ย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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยรอดมาได้ไงวะ อันนี้คือมันเบรกเอง
ของเรา เบรกเองครับ
โอ้ยทำใจนิดนึงเว้ย
ข้างหน้ามันเป็นอะไรเนี่ย
ข้างหน้าคือหกเหินระทึกคือจริงๆมันไม่ใช่ถนนแล้วอะ
มันแคบ มันไม่ควรไปอ่ะ
แล้วมันจะไปได้ยังไง
นะครับเดี๋ยวเราใช้รอบเดินเบาไม่ต้องเติมคันเร่งเลยนะครับแล้วก็พอล้อลอยปุ๊บหักขวานิดนึงครับพี่
ขวานิดนึง
ใช่แล้วคืนตรงแล้วคืนตรงค่อยๆคืนนะครับ
งี้ไปเลี้ยวได้ยัง
อย่างตรงๆก่อนนิดนึง
ตรงๆก่อนนิดนึง
ล้อยกปุ๊บเลี้ยวเลยคราวนี้
เลี้ยวเลย
ใช่ การใช้ที่อย่างนี้ทำให้ล้ออย่างน้อยอะครับ3ล้อเนี่ยเกาะถนนตลอดเวลา
โอเค
มันก็สามารถดันรถไปได้ ครับ
ด่านสุดท้าย
อีก2ด่านครับ
โอ
โอ้ยจะรีบไป้ไหนเนี่ยคนนี้เนี่ย
ย โอ้ยสะอึกเอียงวัดใจปรับปรุงอะไรตรงยังไงต่อ
เทคนิคก็คือตอนขึ้นนะครับก็คือเร่งคันเร่งนิดนึง
ครับ
พอรู้สึกพวงมาลัยแน่นนี่แสดงว่าล้อหน้านี่เกาะตรงเนินแล้วรู้สึกสะโพกแน่นแสดงว่าล้อหลังเกาะแล้ว
ครับ โอเค
พอรู้สึกพวงมาลัยแน่นสะโพกแน่นปุ๊บยกขาจากคันเร่งใช้รอบเดินเบา
แล้วล้อผมต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
นะครับตำแหน่งนี้เลยครับตั้งล้อตรงครับโลโก้อีซูขนานครับ
เฮ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลย
ค่อยๆเร่งคันเร่งไปครับเชื่อในรถครับพี่รถเราไปได้ครับ
มันไปได้เหรอ
ไปได้ครับ
แล้วผมต้องเลี้ยวยังไง
พี่สองเห็นกระจก
เห็นครับ
ด้านซ้ายไหมมันจะมีร่องเป็นร่องปูนอยู่
แล้วผมต้องเลี้ยวไหม
เลี้ยวตามเลยครับพี่
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นก็ขับได้เหรอเนี่ยโอ้ยถึงสักทีเด้อ
ค่อยๆคืนขวานิดนึงครับคืนแล้วรอคืนแล้วรอต้องใจเย็นๆเยี่ยมครับ
คือแล้วรอ
คืนขวานิดนึงครับ
อ๋อ
เยี่ยมครับ
เพราะว่า มองอะไรไม่เห็นไง
ถูกต้องครับเราต้องมีเขาเรียกว่าจุดยึดสายตาเดี๋ยวนี้ด้านหน้าเนี่ยตรงก่อนขึ้นเนินตรงเนี้ยครับหรือเราขับทะลุลำธารไปเลยนะครับ
ครับ ทะลุได้เลย
ใช่ครับพี่สองเร่งคันเร่งนิดนึงนะเพราะว่าข้างล่างมันจะมีโคลนนิดนึงเราต้องเติมพละกำลังให้รถหน่อย
อ๋อแต่เราเป็น 4x4 อยู่แล้วไม่ต้องกลัวอุ้ยมันลงนี้ได้เลยเหรอวะ
อย่างมากก็ติดถอยแล้วก็ขึ้นใหม่ครับ ไม่การติดในโฟร์วีเป็นเรื่องปกติครับ
<laughs> ข้ามไปเลยได้ไหมอันสุดท้าย
อันนี้เสียวสุดแล้วพี่
เอ้ย
คือถ้าไม่ลองงานสถานีเนี้ยถือว่ามาไม่ถึง 4x4 แรงของอีซูซุ
อันนี้สะอึกเอียงวัดใจอีกแล้ว
เป็นเอียงด้านซ้ายเมื่อสักครู่พี่สองยังเห็นกระจกฝั่งโน้นใช่ไหม
ใช่
คราวนี้พี่จะไม่เห็นแล้วพี่ต้องมาดูกระจกฝั่งผมแทน
เอา แล้วผมต้องขับยังไงอ่ะ
เหมือนเดิมตั้งล้อตรงก่อน อีซูตรงโอเคค่อยๆเร่งเครื่องนิดนึงครับ
ไป
เชื่อในรถครับกำลังเรามี
แล้วพอขึ้นไปเสร็จแล้วปล่อยเลย
เพียงพอ ยังให้ล้อหลังก่อนดีล้อหน้าแล้วรออีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคล้อหลังก่อนแล้วคราวนี้ปล่อยเลยครับพวงมาลัยอย่างเดียว
โอ้ยแล้วผมเลี้ยวยังไงวะ แล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลย
พี่สองดูกระจกฝั่งซ้าย
โอเค
เห็นไหมเห็นว่าจะมีขอบปูนเหมือนเดิมไหม
ขอบปูน
นะครับเหมือนเดิมก็คือ
ผมก็เกาะขอบปูนไป
ถูกต้องครับ
แล้วผมจะรู้ได้ไงข้างหน้ามันต้องเลี้ยวหรือมันต้องตรงอ่ะ
ก็ค่อยๆคืนมาครับพี่สังเกตโอเคเยี่ยมครับ
โอเค มันมีแบบหลุดไปมือแล้วเลี้ยวลงไปเลยไหม
ยังไม่มีใครนะพี่พี่อาจจะเป็นคนแรกเอ้ยไม่ใช่
เอา <laughs> ผมเอาไงต่อ
ค่อยๆคืนครับ
คืนขวาเหรอ
คืนซ้ายครับพี่
เอาคืนซ้ายโอ้โหขวาก็เกือบปีโอ้ยเรากลับมาได้แล้ว
ถึงสถานีคลับเฮาส์อย่างปลอดภัย
โอ้โห รอดตาย เสียวแวบเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือประสบการณ์สดๆนะครับของการไปทดลองสนามของรถ V-Cross ครับของ Isuzu ตัวนี้นะครับที่สนาม Isuzu 4x4 Land นะครับมีทั้งหมด 7 สถานีนะครับแต่ผมขับไปแค่ 6 สถานีนะครับเพราะสถานีอนุนะครับไม่ได้นะครับมันสูงเกินไปแล้วก็อันตรายไปครับแต่ที่รู้สึกได้เลยนะครับนี่คือประสบการณ์ที่คุณหาไม่ได้ครับของถนนที่เป็นออฟโรดถ้าใครเป็นสายออฟโรดสายเข้าป่าสายแคมปิ้งที่นี่คือตอบโจทย์แน่ๆครับดังนั้นบอกเลยว่าสมรรถนะของเขานะครับเจ้า Isuzu V-Cross ตัวนี้ตอบโจทย์แน่ๆทุกท้องถนนครับแต่ให้ดีที่สุดนะครับติดต่อที่ UNT 17 สาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่ครับมี SC ดูแลที่ดีครับบริการดังญาติสนิทมิตรสหายรักทุกคนดูแลดังครอบครัวโดยเฉพาะตอนนี้นะครับที่ UNT ของเรานะครับมีการทำแพ็กเกจนะครับ UNT X Iron Man Overland นะครับให้คุณสามารถมีรถที่ออกแคมป์กางเต็นท์ลุยป่าเข้าเขาได้เป็นแพ็กเกจให้เลยครับติดต่อที่ UNT 17 สาขาทั่วประเทศครับ